ทีเด็ดของที่นี่นะครับ เนื้อหม้อไฟ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง captainaphat Lifestyle อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามากินแบบ feel street food ย่านอ่อนนุชครับผมชื่อร้านว่าเชลล์โภชนาครับ ตั้งอยู่ที่ซอยอ่อนนุช สี่สิบหกทับสอง ครับผม นี่และร้านนี้นะครับบอกเลยว่าใครไม่กินเนื้อไม่ต้องมานะครับผมเพราะว่าร้านนี้ขายแต่เนื้อครับผม และบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยมีทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อ เนื้อติดมันเนื้อเปื่อยม้าม ตับไตไส้พุง มีหมดเลยนะครับสำหรับเนื้อนะผมและนี่เลยทีเด็ดของที่นี่นะครับ เนื้อหม้อไฟครับผมนี่เกาเหลาหม้อไฟ ซึ่งร้านนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมีเป็นเกาเหลาเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผมนี่เลย วันนี้คุณแม่ก็สั่งเป็นเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อนะครับ เพราะว่าคุณแม่ไม่กินแบบเนื้อที่เป็นที่เป็นแบบเครื่องในพวกเนื้อเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ลูกชิ้นเต็มเต็ม
อ่า เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อส่วนน้ำเนื้อส่วนน้ำเนื้อส่วนน้ำ ครับนี่ของอาม่าเป็นลูกชิ้นเนื้อเปื่อยครับ
รุดไม่ขึ้น
มามามากินกินกิน สุดยอดไหม
อร่อยอร่อย
เออใช้ได้นะครับ แนะนำนะครับร้านนี้นะครับเชลล์โภชนานะครับผมสายเนื้อไม่ควรพลาด นี่เดี๋ยวเริ่มมาเราชิมน้ำซุปก่อนน้ำซุปก่อนไปนะ อืม น้ำซุปแบบว่า มีความตุ๋นเนื้อมาอย่างดีนะฮะผมได้กลิ่นแบบว่าเนื้อออกมาจากน้ำซุปเลย เดี๋ยวต่อด้วยลูกชิ้น โอ้ใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะ อืม อืมเนื้ออร่อยมาก
ใช่ลูกชิ้นเนื้ออร่อย
อืม
เนื้อเปื่อยก็อร่อย
ราคา ราคาดีมากถ้วยเนี่ยใหญ่มาก ร้อยห้าสิบบาทเองทุกคน
เนื้อเปื่อยก็อร่อย
อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยปะ หรือว่าอันนี้เป็นแบบว่าไม่ใช่อันนี้ป่ะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเปื่อย
แต่ต้องเอาเนื้อเปื่อยของอาม่า
อันนี้เป็นตับ อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะฮะนี่เนื้อเปื่อยไป นี่ก่อน นี่เนื้อเปื่อย นี่เรากินแบบยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
ดูไปมันดูดูเหมือนจืดๆนะ
ไปนะ อืม นุ่มมาก อร่อยอร่อย อืม
เนื้อนุ่มนะ
เดี๋ยวเรากินแบบใส่ซอสด้วยนุ่มๆใช้ได้เลยอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราลองตับบ้างอันนี้เป็นตับ อุ้ยตับยังแบบดึงๆอยู่เลย มาฮะ อืมตับเนื้อ
แม่อร่อยไหม อืมน้ำซุปอร่อยเนาะ
อืม ก็อร่อยมาก ตากล้องหิวแล้วดิคุณผู้ชมหิวแล้วดิมาได้นะครับ
อยู่ที่ไหนนะ
อ่อนนุชสี่สิบหกทับสอง
อืมไม่บอกแล้วอ่อนนุชสี่สิบหกทับสองนะครับมาได้ จอดรถริมถนนได้หรือฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับผม เมื่อกี้ใส่พริกเยอะไปหน่อยเผ็ดมากอร่อยมากนะครับชื่อเชลโภชนานะครับนี่ร้านนี้อยู่หน้าซอยอ่อนนุช สี่สิบหกทับสองนะครับผมก็ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาทานได้นะครับสายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับผมวันนี้ฝากไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เพจ captainaphat lifestyle ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย